นนท์ renovate บ้านกับคอนโดต่างกันยังไง
ถ้ามองให้ลึกจริงๆอะครับพี่มันจะต่างกันอยู่แค่ในเรื่องของงานระบบในส่วนของตัวบ้านเนี่ยงานระบบเขาจะต้องเป๊ะมากเลยว่าเราจะต้องรื้อไล่ระบบไฟระบบน้ำใหม่
ระบบของบ้านมีอะไรมั่ง
มีไฟมีน้ำ
ครับ
แล้วก็งานตกแต่งแต่ว่าในความยากของตัวบ้านอ่ะมันจะมีความช้ำของตัวท่อรอบบ้านการต่อเติมที่มันเพิ่มเข้ามาของตัวบ้านที่ลูกค้าเขาเคยได้ไปแล้วแล้วเขาไปอยู่แล้วเขาไปต่อเติมนู่นต่อเติมนี่
อืม อืม
เราอาจจะไม่ค่อยรู้ไส้ในพวกนี้เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราจะต้องมาแก้เราต้องมาตรวจเช็คก่อน
อืม อ๋อ
เราต้องมา recheck อะไรพวกนี้ให้ละเอียดว่าเราจะต้องแก้จุดไหนบ้าง
อืม
แต่กลับกันถ้าเป็นงานในส่วนของตัวคอนโดครับทำอะไรกับตัวห้องไม่ได้มาก
ครับ อ่า
เขาจะมาทำกับงานระบบไฟไม่ค่อยได้เขาจะมาทำกับงานระบบน้ำไม่ค่อยได้
อ่า เออใช่
พวกนี้จะต้องมีการมีช่างควบคุมงานเข้ามาแบบมาตรวจดูตลอดเวลา
อืม
ซึ่งถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยตัวจับควันของคุณเนี่ย
ครับ
มีปัญหานะคุณไปทำอะไรกับมันอันนี้ก็จะเป็นปัญหา
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นงานคอนโดอ่ะจะไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเรื่องแบบนี้เราก็ไม่ค่อยสามารถไปยุ่งได้ถ้ามันไม่ได้พังหรือมันไม่ได้เสียจริงๆเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับชั้นบนและชั้นล่างด้วย
อืม แล้วทำ renovate บ้านมันน่าจะมีเรื่องปัญหาโครงสร้างด้วยเนาะบ้านทรุดมั่งกำแพงร้าวมั่งเสาเสริมมีปัญหาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบเจอได้บ่อยๆ
อือฮึ
มันคือมาตรฐานการก่อสร้างของตัวบ้านที่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ารับเหมามาดีไหม
ครับ เออ
มีการตอกเข็มดีไหมไอ้พวกนี้มันจะเป็นปัญหาที่มันจะส่งผลมาแบบระยะ10ปี20ปีแล้วมันจะเห็นผลแต่พวกคอนโดเนี่ยถ้ามาตรฐานเป๊ะๆปังๆจริงๆนะผมไม่ค่อยเห็นมีปัญหานอกจากแผ่นดินไหวเข้ามาเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วแบบกระทบ
โอ้อันนี้หนักเลยอันนี้ถือว่า
เออ
critical จุดใหญ่
อันเนี้ยขยายวงกว้างมากสามารถแบบเป็นตัว
เออ
recheck คอนโดได้เลย
เออเป็นการ recheck ได้ว่าแบบอันไหนทำมาดีไม่ดีเนาะเออ
ใช่